คุณ
ย
คุณกล้าอายุ ยี่สิบสาม ปี เป็นนักศึกษาครับ โอ้นี่เล่นหนักมากนะเนี่ย
ครับ
โอ้ย ดีเหลือเกินนะฮะ ที่เล่นเนี่ยไม่ได้ติงตองนะฮะแต่ thinking of you เขาโดนปรับเสียงฮะเขาร้องเพราะแต่เขาโดนจูนเสียงให้มันออกมาฟังไม่รู้เรื่องฟืบฟับฟืบฟับฟืบฟับแต่จริงๆแล้วเบอร์เจ็ดนี่คือ
โอ้โห
เพราะมากๆแล้วถึงขั้นโคตรเพราะเลยฮะ
ทีนิกกี้ครับ
ไอ้ยมองเราอย่างนั้นดิ
ฟังเสียงนะฮะบอกเลยว่าตอนแรกดูธรรมดาธรรมดาแต่ไปไปมาเป็นคนพิเศษฮะ
นี่ครับเบอร์เจ็ด
เบอร์เจ็ด เออแค่นี้เลยเหรอ
คุณแม่นุ้ยคะตอนแรกกะว่าจะ featuring กับพี่นิโคนะคะ แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนใจแล้ว อยาก featuring กับปริศนามากกว่าค่ะ
เพี้ยนฮะเพี้ยน
เหตุผลไม่ต้องเหตุผลไม่ต้อง
ไม่ต้องเลยฮะ เบอร์เจ็ด โนค่ะหนูฟังเลยนะคะเบอร์เจ็ดของพี่ค่ะ
หมายเลขเจ็ดจังหวะมา เมาอะไร
หน้ามืด หน้ามืด
อะไร
หน้ามืดฮะวันหลังไม่เอาเลยนะ
อืม
หน้ามืด
โอ้
ขอโทษนะแม่จะคิดยังไงอ่ะ
หนุยหนุยพี่กี้
แม่เกรงใจแม่จังเลยอ่ะ
มาเต้นกับเขาแล้วคิดว่าเพราะหรือเพี้ยนพี่นุ้ย
เพราะสิฮะ ใหญ่โตขนาดไหนล่ะฮะ
สองปีเองเหรอ
ขอโทษนะฮะ
อะไรอ่ะ
เออ
แจกเบอร์หรืออะไร อะไรอะ
ขอวัดนิดนึงได้ไหมฮะ
อันไหนวัดกล้ามซิอะ
ขอดูนิดนึงได้ไหมฮะ
เอ่อวัดหน้าอกวัดวัดอะไรวัดอะไร
วัดกล้ามวัดกล้าม
วัดกล้าม
อ่ะถอดต้องใส่เสื้อไหมอะ
สงสัยต้องถอดเสื้อแล้ว
อุ้ย
กล้าวัดเปล่า
นี่ของเรา
โอ้ย
ฉันจะถึงร้องเพียนก็ไม่เป็นไร
โอ้ยตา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 ยทำอะไรทำอะไรทำอะไรโอ้ย ทิ้งเสื้อไปทำไมฮะคุณ
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
วันนี้ไม่เอาค่าตัว